ใส่ขนม
พี่น้ำมาเอาแล้วมั้ง เอ้า เจียนเอาไปแล้ว
รอ
ไปแบ่งเอาเนี่ย ตามมันหลายดิ
ส่งให้โอนให้เราเลยก็ได้
ข้าวโพด
เดี๋ยวบ่ายมาเดี๋ยว
นี่ข้าวโพด นี่หยัง
แกงมีแนวกินกับบ่
องุ่นไร้เมล็ดบ่
แม่น กินเลย
อุ้ย ก้านทูนข่อยมาก
เอาเลย เอาเลย บ่แม่นก้านทูน บักแตง
บักแตงบ่นี่ เอามาเป็นก้านทูน
ก้าน เอ้ย ก้านทูนก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ย มาเป็นก้านทูน
เอาเลย เอาเลย นี่ผักก็มี เพราะว่าแนวกินเบิดแล้ว
โอเคค่ะ อันอยู่ครัวมีลาบ
เพิ่มเบาหวานพร้อม
อยู่ครัวมีลาบ
เออ พอดีเลย บักแตงกินกับลาบ
จ้า
พี่น้ำเรามานำแล้ว เครื่องแซงมา
นี่ นี่
บักมากอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวข้อยสิห่อก่อน ข้อยมีถุงอยู่ ข้อยสิห่อใส่นี่ไปยัง
บ่ต้องห่อ เอาไปเบิดถุงนั่นน่ะ
เอาคือให้คักแท้
เพื่อจะขนกลับแล้วสูมื้ออื่น
บักแตงก็ให้บ่
เออ ให้เบิดนั่นล่ะ
โอเค
มื้อนั้นสิเดินทางกลับ มาหอบกลับเด้อ
มาถ่ายข่อยนะ แต่พี่น้องมาปล้นเอาแนวกิน
เอาไปโลด
ขอบคุณพระเอกนะคะ ขอบคุณองุ่นนี่ เขากินข้าวแล้วเขาต้อง
เอาอันนั้นน้ำเนียนมันบ่มีผู้กินเนี่ยนะ
อย่างนี้
ซื้อเนี่ยนะ
บ่ โดนัทข่อยบ่เอา ข่อยลดความอ้วนอยู่
ดี โอ้
ข่อยลดความอ้วน
ลดแล้วบ่นี่
อันนี้ใส่สุดบ่ได้
ลดความอ้วนพะนะ คือกลับไปบ่มีเซอร์ไพรส์ชุดใหม่บ่นี่
บ่มีดอก
มีให้ชมอีกบ่
บ่ทันมีให้ชม เวลาประมาณอีก 3 เดือน
ปีใหม่พุ่นละติ
เออ ประมาณพุ่นละ ตอนนี้แม่ก็ใส่ชุดเก่าไปก่อน ประมาณเมษา
โอ้ สงกรานต์
เมษา พฤษภา มิถุนา
มารอดูว่าจะมาในแนวไหนบ่
เออ แนวสบายตัว มันฮ้อนแล้ว ใส่บางๆ ตัว เกงในออก
เนี่ย ไป เขาก็สิพอดีแล้ว เขาสิจ่าแจ้งจับอนาจารนี่แหละ
เออ โอ้ กลุ่ม
เอาเบอร์เจ้าให้เราเด้อ
เดี๋ยวกลุ่มเราสิกิน เราจะมากินข้าว เราไม่เห็นหยัง ทุเรียนบ่ น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกบ่ทันได้มี มีแต่ทุเรียน เข้าบ้านนี่ เขาเจ้าขายแต่ทุเรียนอย่างเดียว น้ำพริกโรงงานนั่นบ่ทันได้เฮ็ดแล้วว่าซั่น หมู อัน รถบ่ทันได้ชนหมาว่าซั่น
ว้าย ตายแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกกาก